สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับ ES-News เช่นเคย อี พี นี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาติ โดยมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งได้ลงเนื้อหาเกี่ยวกับสวนเบญจกิติหรือป่ากลางกรุงเทพ สวนแห่งใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ โดยเขาได้อธิบายไว้ว่าสวนเบญจกิติอยู่ระหว่างการปรับปรุงครั้งใหญ่ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือป่ากลางกรุงเทพ โครงการที่น่าตื่นตาตื่นใจใหม่ของกรุงเทพนี้กำลังจะเปลี่ยนสวนสาธารณะที่เรียบง่ายแต่สวยงามเหล่านี้ให้กลายเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาที่ไม่ควรพลาดในครั้งต่อไปที่คุณอยู่ในกรุงเทพ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการก่อสร้างและฉันจะกลับไปอีกครั้งเมื่อการปรับปรุงนี้เสร็จสมบูรณ์และแสดงให้คุณเห็นว่าเป็นอย่างไร หลังจากชาวต่างชาติได้รับชมวิดีโอดังกล่าว พวกเขาจะมีมุมมองเช่นไร รับชมได้ใน อี พี นี้เลยครับ แต่ก่อนจะไปรับชมฝากเพื่อนๆกดที่ปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ เริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลย ฉันมาจากฟิลิปปินส์ ฉันชอบวิดีโอของคุณ และฉันก็รักกรุงเทพเช่นกัน ฉันหวังว่าจะกลับไปเร็วๆนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันชอบที่ประเทศไทยทำตรงข้ามกับสหราชอาณาจักร เราฉีกป่าเพื่อเป็นโกดังเก็บของ แต่ไทยรื้อโกดังแต่เก็บป่าเอาไว้ ประเทศที่น่าตื่นตาตื่นใจ ส่วนท่านนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ภาพทางอากาศของภูมิทัศน์ที่กำลังดำเนินการอยู่ ทำให้ฉันนึกถึงสนามกอล์ฟในเวอร์ชั่นที่ลดขนาดลง สถานที่น่าสนใจดังกล่าวสามารถสร้างขึ้นบนพื้นที่เรียบง่ายบางส่วน และทำหน้าที่เป็นแม่เหล็ก ดึงดูดผู้คนให้เข้ามารอบๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันชอบวิธีที่คนไทยจัดระเบียบและทำสิ่งต่างๆ นั่นคือเหตุผลที่ฉันอยากอยู่ที่นั่น ส่วนท่านนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า สวนสาธารณะแห่งนี้ได้รับการวางแผนอย่างน้อยหนึ่งทศวรรษ จากสิ่งที่ฉันเข้าใจว่าพวกเขารอให้โรงงานยาสูบย้ายออก ดีใจที่ได้เห็นการก้าวไปข้างหน้าในที่สุด คอมเมนต์ต่อมาครับ นั่นคือ Central Park of Asia คอมเมนต์ต่อมาครับ สถานที่แห่งนี้ดูดีแทบรอไม่ไหวที่จะไปเยี่ยมชมในวันเดียว ส่วนชาวออสเตรเลียท่านนี้เขาได้กล่าวว่า รัก นั่นคือพื้นที่ที่น่าทึ่ง ขอบคุณอีกครั้งสำหรับวิดีโอ เยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาครับ สิ่งนี้ทำให้ฉันมีความสุขและตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นกรุงเทพในเร็วๆนี้ ขอบคุณสำหรับวิดีโอที่ยอดเยี่ยม ส่วนท่านนี้เขาได้กล่าวว่า ฉันหวังว่าจะได้ไปเยี่ยมชมสวนแห่งนั้นเมื่อเรากลับมาเมืองไทยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ดีเสมอที่ได้เห็นสถานที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงในกรุงเทพ ขอบคุณสำหรับวิดีโอของคุณ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันหวังว่าจะอย่าทันเวลาและทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เพื่อย้ายเข้ามาสู่ประเทศไทยและจุดๆๆและ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับ สวนสาธารณะที่ยังสร้างไม่เสร็จ แต่สวยงามอยู่แล้วจากต้นไม้ใหญ่ที่สูงตระหง่าน คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นสวนสาธารณะที่น่าตื่นตาตื่นใจ ส่วนท่านนี้ได้กล่าวว่า สถานที่ที่น่าสนใจอีกแห่งที่จะเพิ่มลงในรายการของฉัน ขอบคุณสำหรับวิดีโอที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาครับ แทบรอไม่ไหวแล้วที่จะไปเยี่ยมชม ส่วนชาวอังกฤษท่านนี้เขาได้กล่าวว่า สวนสาธารณะแห่งนี้ดูสวยงามมาก จนแทบรอไม่ไหวที่จะกลับไป คอมเมนต์ต่อมาครับ ช่องของคุณจำเป็นสำหรับชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย เช่นตัวฉันเองและใครก็ตามที่วางแผนจะมา วิดีโอที่ยอดเยี่ยมทุกครั้ง ฉันหวังว่าจะได้พบคุณสักวัน คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นเวลาสามปีแล้วหลังจากฉันไปเยี่ยมกรุงเทพ ฉันคิดถึงกรุงเทพมากขึ้นเมื่อฉันดูวิดีโอของคุณ คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นสวนสาธารณะที่ดูดี ขอบคุณพี่ชาย ส่วนท่านนี้ได้กล่าวว่า มันจะเป็นสวนสาธารณะที่สวยงามในกรุงเทพ และเราจะมาเยี่ยมชมสวนแห่งนี้ในครั้งต่อไปที่เรามาที่นี่ คอมเมนต์ต่อมาครับ ว้าว ไม่รู้ว่ากรุงเทพมีต้นไม้เยอะขนาดนี้ เยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ มีความสุขที่ได้ดูสักวันในอนาคต ฉันหวังว่าเราจะได้นั่งจิบเบียร์หรือกาแฟที่นั่น รักเมืองไทย รักกรุงเทพ คอมเมนต์ต่อมาครับ ว้าว น่าทึ่งมากที่ได้เห็นสิ่งนี้ ฉันอาศัยอยู่ในอังกฤษแทบรอไม่ไหวที่จะกลับไปดูป่าอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอบคุณมากสำหรับการนำเสนอประเทศไทยในมุมมองของคุณ เป็นวิดีโอที่น่าสนใจมาก ส่วนท่านนี้ได้กล่าวว่า ทำดีมากกรุงเทพมหานคร คอมเมนต์ต่อมาครับ ป่าใหม่มหัศจรรย์ แทบรอไม่ไหวเมื่อการปรับปรุงเสร็จสิ้น คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเป็นคนไทย แต่ฉันอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา ยี่สิบ ปี ฉันมีแผนที่จะเกษียณในประเทศของฉันเร็วๆนี้ ฉันเรียนรู้วิธีใช้ชีวิตในประเทศไทยจากคุณ ขอบคุณ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาเขาได้อธิบายไว้ว่า ระหว่างสวนลุมพินีและพื้นที่ป่าใหม่ เราจะมีวันแบงคอกที่ดูน่าทึ่ง ซึ่งกำลังสร้างอยู่ในขณะนี้ กรุงเทพจะระเบิดไปพร้อมกับกิจกรรมในปีหน้า คอมเมนต์ต่อมาครับ ว้าว เจ๋งมาก ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันการรับชมจากญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาครับ จากสิ่งที่ฉันได้ยินเมื่อปีที่แล้ว พวกเขากำลังขยายทะเลสาบ รวมทั้งสร้างศูนย์ประชุมแห่งใหม่ และสร้างป่ากลางกรุงเทพ คอมเมนต์ต่อมาครับ ดูเหมือนว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจจริงๆ ส่วนคอมเมนต์นี้ก็จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันรักสวนสาธารณะแห่งนี้ สวนเบญจกิติ ครับ นี่ก็จะเป็นคอมเมนต์ชาวต่างชาติเพียงบางส่วนเกี่ยวกับสวนเบญจกิติหรือป่ากลางกรุงเทพ สวนใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ หากเพื่อนๆฟังแล้วถูกใจ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ